ผู้ใดไม่เกรงมาข่มเหงดูหมิ่นเราจนหมดสิ้นไม่ยอมให้ใครลบหลู่พวกเกียรติศักดิ์ของสีเขียวพวกเราต้องเชิดชูพวกเราต้องสู้สู้สุดลมหายใจนับ1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 อิจินิตันแม่ผู้ใดไม่เกรงมาข่มเหงดูหมิ่นเราจนหมดสิ้นไม่ยอมให้ใครลบหลู่พวกเกียรติศักดิ์ของสีเขียวพวกเราต้องเชิดชูพวกเราต้องสู้สู้สุดลมหายใจนับ1 2 3 4 5 6 7 8 สวัสดีครับ สวัสดีครับ 5 6 7 8 พวกเราผู้นำเชียร์คณะสีเขียวเริ่มเสร็จ KAMIKAZE ยอดหนึ่งสองนายขาดศูนย์นายหนึ่งสายศูนย์นายครบหนึ่งสองนาย
5 6 7 8
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 3 4 1 2 1 2เชียร์1 2 1 2เชียร์1 2 1 2เชียร์นับ1 2 3 4 5 6 7 8
เก็บมือพร้อม
พร้อม
เก็บมือพร้อม
พร้อม
เก็บมือนับ
1 2 3 4 5 6 7 8
ระวัง
ระวัง ระวังอันตรายนะ1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8น้ำมันแดงแรงกล้าสง่าทองนับ1 2 3สมเด็จศรีนครินทร์แผ่นดินไทย เราเดินไปบนเหนือหัวทั่วสยามพระบารมีพระศักดิ์ศรีอันงดงามสมพระเรืองอารามสยามไทยชนนานี สมเด็จศรีนครินทร์ที่ศึกษา เรียนวิชาให้ความรู้ผู้ศักดิ์ศรีพยายามสื่อสารและพัฒนาเทคโนโลยี รักษาบักีการกีฬาก้าวหน้าไกล จะยึดมั่นฟันฝ่าอุปสรรค จะยึดหลักสมเด็จย่าที่ให้ไว้สร้างผลงานทำความดีเก่งไกลด้วยจิตใจรักชาติอย่างมั่นคง สมเด็จศรีนครินทร์
ฟังกรรมการอยู่ครับ
ชื่อลือกล้องสมพระเกียรติสมประสงค์ น้ำมันแดงแรงกล้าสง่าทอง เพื่อดำรงสมเด็จย่าทั่ว
ช่วยอะไร
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4
5 6 7 9เราเป็นลูกสีเขียว เราเป็นนักกีฬา มาเถิดมา มาช่วยเชียร์1 2 3 4 5 6 7 8
1 2 3 4
5 6 7 8 5 6 7 8เชียร์พรรคสีเขียวที่เรารักเชียร์ให้พวกเราเล่นเชียร์เพื่อสุขที่เพื่อสีของเราอ้าวอ้าว อ้าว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  ฮูฮูฮูอาวีฮูอาวีฮูวีอา We can go far we are we can sing and in like how we can go we can cheer we are home we can cheer for we win.
มีปืนนำ อีซื้อมาหมู่บ้าน
1 2 3 ผมรักเมืองไทยอยู่เมืองไทย ผมรักเมืองไทยอยู่เมืองไทย ผมรักเมืองไทยอยู่เมืองไทย
ขันน้ำมันหนามันอย่างนี้ดีกว่า
ผมรักเมืองไทยอยู่เมืองไทย
<laughs>
อยู่เมืองไทย
ได้ยินเสียงแมวดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัยหวานใจจะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานและทางกล่อมใจ และยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง หาเรื่องรำไร ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันหวนกลิ่นรักคนมนทา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินตกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชมลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ
ไทย จะดำรง คงอยู่ ได้ เพราะใน อดีตชาติไทย มีคน เก่ง หากคนไทยหันมา ฆ่ากันเอง
จะร้องเพลงชาติไทยให้ใคร ฟัง
รีดพร้อม รีดพร้อม พวกเราผู้นำเชียร์คณะสีเขียวขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ค่ะ KAMIKAZE หรือเรียกอย่างเป็นทางการว่ากองกำลังจู่โจมพิเศษ เป็นคำในภาษาญี่ปุ่นมีความหมายว่าลมสวรรค์ หรือลมแห่งเทวะ